โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับไอ้ดุกยักษ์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 ครับเอ้า เอ้าโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โลปลายสองโลได้อยู่ ใช่นี่
ระดับนี้ถ้าปูดนี่ยั่งจำเบ็ดละ ว่าแขนได้หยามเดี๋ยวพักกันเด้อพักอกกัน <laughs> หยามพักอกกันว่าแขน
ใช่นี่ก็ลายตัวเองนะ
โอ้เข้า เออพอแขน
ถ้ามันมีปลาน้อยกว่านี้ปลาดุกเข้าอ่ะ
โอ้ตักผิด เอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเป็นของช่างป้อมแล้วครับยอมจนได้ครับใสสองนู่นนะครับ เอ๊ะ ไปตั้งเลยกล้องห้ามดิ้นกับกล้อง เลยนะกล้องดิ้นนะ เอ๊ฟิตดุกครับฟิตดุกครับ ใส่จัมโบ้ครับใส่สองกว่านู่นนะครับ
ส่งโลขึ้นอยู่เนาะ
มาแล้วครับน้องไผ่นะครับน้องไผ่มาขอแจมด้วยนะครับหมายช่างป้อมนะครับ ไหนน้องไผ่เยอะแล้วครับคันอะไรครับเนี่ย ฮาชิโอจินะครับนี่ เยอะโดยน้องไผ่นะครับขอแจมหมายนิดนึง มาถึงก็ได้เยอะเลยนะครับ นะครับเหยื่อดีมีชัยไปก่อขึ้นครับ ขาวปลามาเพศแล้วเนี่ยดอกผมอะ นี่ได้แล้วครับ ดุกครับไซส์สองครับไซส์สอง
กับนี่ กับนี่เขาโอ้ยอย่างต้องสายเรดาร์มันเนี่ยต้องนั่นมือ
ผ้าตีคิงขนาด กีมอยู่ปื้นกีมอยู่ปื้น
คือลูกไฟมันเป็นลูกหลาน
น้องไผ่มาขอแจมพี่ยามก็มาขอนั่งด้วยครับ ปลาข้าวดีเป็นพิเศษเลยครับเหยื่อตัวนี้นะครับ
เลขกับล้าน
นี่
เตียนกันก่อนเนาะ ใกล้กันเนาะ อืมจะเตียนก่อนเขาบอกว่าก็เรียกของเขา นั่นล่ะ แม่นอยู่เตียนก่อนก็ดี อืม คือว่าเขาจะได้หู้ซื้อ
นี่นะครับโอ้ พี่ยามเอาอีกแล้วพี่ยามเอาอีกแล้ว ที่ตักแล้วครับรีบเร็วมาครับ พี่ยามเอาอีกแล้ว
เอากับนี่
ที่ตักให้พี่ยามหน่อยครับเร็วครับ
ต่อปะ
กี่ขอนะ
สองไง
โอ้โหรุดเห็นนะ กระสังสวกเหรอ
กะห้า
เป็นไงครับพี่ยามปลาตอครับ
มันเป็นโค้งเข้าไปอ่ะ
ไปก่อนไหลอ่ะ รุดเห็นนะ
อยู่อยู่ ต่อ
ไม่ไม่ เดี๋ยวไม่งัด
ออกละออกละออกละ
ให้ตัก ตัก
สวยครับสวยครับ
นี่พี่ยาม
สวยครับ สวยครับตรงนี้กำลังย่างครับ
ใส่ย่างนะครับใส่ย่างนี่
เดี๋ยวก่อนขำเออเฮ้ยอ๋อ
นี่
ใส่ย่างครับ
ได้แล้วครับพี่ยามได้แล้วได้แล้วขอกลับหมายได้แล้วขอกลับหมาย <laughs> มาแล้วครับวิเศษครับวิเศษของเรานะครับ
เออครับผม
ว้า
เออวิตาเข้าไปเฮ้ย
ปูด
นี่บทตันนี่ไหนได้
เออ
วิตาเข้าไปนี่
มันอาการเป็นไงครับ
เบ็ดมันจะมีขอแล้วขอมอยู่ลุ่ม
เบ็ดบะมีขอตายละ
ป่าเอาไปขอป่าขอไป
อาการมันเป็นอย่างไรครับเบ็ดไม่มีขอนะครับ
ขอมันไม่ลื่นไปกินเนี่ย
ขอมันลื่นไปกินเหียนะครับโอ้ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับเสียนพี่ยามของเรานะครับโอ้ปลาเข้ากระชังเสร็จแล้วไม่ได้ถ่าย มือตักมือตักระดับเทพเหรอครับทีเดียวจอดนะครับ กับปลาเบเออปลาสวายนะครับนี่วันนี้เป็นวันพระเสียด้วยนะครับพี่ยามทำบาปไปได้
ครับผม
ใส่อยู่ประมาณอ่าประมาณ สองสามนะครับ ประมาณสองครึ่งนะครับนี่วันนี้พี่ยามทำบาปได้ นี่เดี๋ยวมีขี้ปากเดี๋ยวมีขี้ปากนะครับใส่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรารู้นะครับ ถ้ามันลดลงเหรอเนี่ยอะไร
ลดลงกับปล่อยเหรอกะ กิโลนี่
นี่มามาหน้ากล้องครับหน้ากล้องครับหน้ากล้องครับ เอาหน้ามาเพ่ครับ นี่พี่ยำของเรานะครับ สองอัพสองอัพสองอัพนะครับ นี่นะครับขาดไปไม่ได้ครับเหยื่อตกปลา The Big Fish นะครับนี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับของทีมงานนักตกปลาเมียนายดอยหลวงนะครับชมรมนักตกปลาเมียนายนะครับของเขานี้เอง ครับนี่ก็หนึ่งหนึ่งในผลงานของนักตกปลาอ่านี่อันนี้ผัวนายเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ผัวนายอันนี้ผัวนายครับ นี่อันนี้ผัวนายเมียนายยังไม่ได้ออกแต่ครับอันนี้เป็นของเมียครับ นี่นี่กูพันแปดครับนี่
เออสุดละ
โอ้นี่ครับสุดยอดครับอันนี้ประมาณ อ่าอยู่ประมาณสิบแปดสิบเก้าโลนะถึงเสาครับนี่ นี่ครับมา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  มาไทยกูกระป่าหน่อยเหรอ นี่ อันนี้ผลงานของผัวนายนะครับนะปีมอยของเขานะครับนี่ทีมงานของเขานะครับ สุดยอดครับนี่
นี่นี่นิดเดียว
สุดยอดครับ นะครับเดี๋ยวอันนี้นี่นี่ของปีแก้วของเขานะครับปีแก้วของเขาเนี่ยสุดยอดครับนี่
หน่อยเดียว หน่อยเดียววันนี้
นี่เอาม่อนด้วยกันครับเอาม่อนด้วยกันครับนี่
เออเขาม่วน หาคุณล้นไป
อันนี้ผลงานของอ่าเมียนายครับอันนี้ผลงานของเมียนายครับอันนี้ของผัว <laughs> มานี่ถ่ายกูแล้วครับบ่น้อยหน้าครับน้อยกะอ้าครับนี่ นี่ของไอแคนครับนี่น้อยหน้ากันครับ สุดยอดครับ โอ้ อิดครับอิดเนาะหามปลาอิดเนาะ <laughs> นี่ครับกู้ครับสองคนนะครับบัตรราคาสามร้อยบาทนะครับนี่คุ้มค่ามากเลยครับมีปลาดุก มีตะเพียนปลานิล มีปลาสวายนะครับนี่สุดยอดครับ นี่ เยอะมากเยอะมากเกือบสี่สิบโลได้ครับสองคนนี่ อ่านี่ของพี่ชาติของเราครับพี่ชาติเขาก็ไม่ใช่น้อยครับสิบ ประมาณสิบโลได้ครับนี่ นี่ผลงานของพี่ชาติของเรา ปลานิลได้ปลานิลโตๆนะครับนี่ปลานิลโตๆนะครับปลาตะเพียนด้วยนะครับนี่ประมาณสิบโลได้ครับพี่ชาตินะครับ ได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ วันนี้ไม่น้อยหน้าครับไม่น้อยหน้าครับได้ทุกคนครับ สร้างสรรค์ปลาลงยังครับ
ไหมคะถ่ายรูปไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่เราก็ถ่ายนะครับเนาะ นี่ช่างสรรนะครับ เอาละครับก่อนจะกลับบ้านในวันนี้เดี๋ยวผมจะยกปลาให้ดูก็ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วครับก็กินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆนักตกปลา เมียไหนด้วยกันเดี๋ยวมายกปลาที่ผมได้ในวันนี้ครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูปลาครับ มีปลานิลปลาในปลาในกระชังนะครับกระชังก็เล็กด้วยครับโอ้ย ย ย
โอ้ยเยอะจังเลย
นี่ สิบกว่าโลได้ครับสิบกว่าโลได้ครับวันนี้ครับปลานิลได้เยอะเลยครับนี่ปลานิลไซส์จัมโบ้เลยครับ
แลกบ่แลกกระชังบ่
นี่ก็ได้ครับกระชังเล็กแต่ปลาเยอะครับกระชังเล็กแต่ปลาเยอะเดี๋ยวเราไปดูช่างสันกันครับว่าได้สักกี่ตัวนะครับ
จิกุเตแจ๋ว เอาทั้ง
นี่เยอะไม่เยอะครับ ก็พอมาสนุกกับเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันนะครับก็ประมาณสิบ สิบ สิบกิโลได้อยู่ครับก็เดี๋ยวไปดูปลาช่างสันกันครับ มาครับมาครับมาดูปลาช่างสันกันครับ ย้อนแสงไหมครับย้อนแสงไหมครับ เอ้าช่างสัน ปลาตายครับช่างสันครับ
ของจริงต้องอย่างนี้
มันโดนอะไรครับ
น่าจะผิดคิว
มันโดนอะไรตายครับโอ้ช่างสันเยอะเหมือนกันครับ ไอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับนี่ ช่างสันก็ไม่น้อยหน้าครับ นี่ ปลาดุกครับนี่ สุดยอดกันครับช่างสันครับ อยากดูครับ
ไปเลย จะไปแล้วกะ
อ่ะใส่เลยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บ
เออเออ
เดี๋ยวไปพร้อมกันครับ นี่ช่างสันก็ไม่น้อยหน้าครับ
มันแข็ง
บ๊อบ บ๊อบผมเนี่ยผมบอกว่าไงมีแต่
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.